จังหวัดนนทบุรีของเราเนี่ยจะมีสภาพไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ มันเป็นชุมชนเมืองกึ่งชนบทในการทำงานจริงๆแล้วมันมีความยาก เราพยายามสร้างความเชื่อมั่นความศรัทธาให้กับสมาชิกและกลุ่มองค์กรของเราในการที่มาช่วยกันขับเคลื่อนเนี่ยค่ะ ว่าเราจะทำอย่างไรให้สตรีของจังหวัดนนทบุรีของเราเนี่ยหรือสมาชิกกองทุนของเราเนี่ย เกิดความพึงพอใจในการที่ใช้บริการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยเป็นกองทุนที่เปิดโอกาสหรือเรียกว่ากองทุนที่ให้โอกาสกับสตรีทุกคนนะคะที่จะก้าวสู่การที่จะสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของตัวเองนะคะก็ถือว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้คำว่า โอกาส การที่จะสร้างให้สตรีทุกคนมีพลังและเป็นกลไกสำคัญในการที่จะนำพาครอบครัวของเราเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็มีความสุขได้นะคะ เราก็มารู้จักกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกันนะคะ ว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้อะไรกับเรา และส่วนหนึ่งของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยที่จะให้สตรีก็คือผ่านการกู้ยืมเงินนะคะไปทำอาชีพของตนเองเพื่อสร้างรายได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองทุนที่ จะสามารถผลักดันให้สตรีเป็นพลังสำคัญของประเทศเรามาร่วมมือกันนะคะว่าสตรีของเราไม่ใช่ด้อยๆกว่าใครเลยนะคะ มาสร้างโอกาสให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ชุมชนของเรานะ เราจะเห็นได้ว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีน่ะนอกจากการให้โอกาสนะคะที่ผ่านการกู้ยืม ซึ่งเงินทุนของเราเนี่ยมี2ลักษณะด้วยกันก็คือเงินทุนหมุนเวียนกับเงินอุดหนุน ก็เป็นกองทุนที่ถ้าเกิดเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยจะเป็นเงิน มีดอกเบี้ยต่ำนะคะหรือว่าแทบจะปลอดดอกเบี้ยเลยก็ว่าได้จริงๆแล้วมีแค่ 0.10 เองนะคะ 100,000 ก็ 100 บาท ในการที่เราจะรวมกลุ่มมาเพื่อกู้ยืมเงินไปทำประกอบอาชีพตรงนี้ สำหรับแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนนทบุรีของเราเนี่ยค่ะ เริ่มจากการที่เราต้องการสร้างความเชื่อมั่นและความศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่สมาชิก และกลุ่มองค์กรที่เข้ามาเป็นสมาชิกของเรานะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เรามองว่าถ้าทุกคนศรัทธาและก็เชื่อมั่นในกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หรือเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองก็จะสามารถขับเคลื่อนงานไปได้อย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าทำแล้วสามารถเพิ่มศักยภาพตัวเอง สามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้มาก ตรงนี้เราก็อยากจะเชิญชวนเลยทีเดียวว่า สตรีที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป มาร่วมเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกับเรานะคะ โดยเฉพาะจังหวัดนนทบุรีเรามีความพร้อมในการที่จะผลักดันสตรีทุกคนให้เป็นพลังสำคัญของการพัฒนาประเทศ และเริ่มต้นจากเล็กๆก็คือจากชุมชนนะคะ จากชุมชนไปสู่ ระดับประเทศ เงินกองทุนของเราเนี่ยมี2รูปแบบ คือเงินทุนหมุนเวียน ซึ่งต้องกู้ ซึ่งดอกเบี้ยถูกมาก ขณะนี้ 0.10 เองนะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือประเภทเงินอุดหนุน เรียกว่าเงินให้เปล่าก็ได้ สตรีรวมกันหรือว่าหน่วยรวมกันว่าจะมาขอเงินอุดหนุนไปดำเนินกิจกรรมอะไรเช่น พัฒนาทักษะ พัฒนาศักยภาพ เพื่อให้เกิดศักยภาพกับตัวเอง เพื่อให้เกิดทักษะ กับตัวเองในด้านอาชีพหรืออะไรอื่นๆที่มีหลากหลายนะคะ ตรงนี้ก็สามารถขอเงินอุดหนุนได้นะคะ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยมีโควิด ทางกรมการพัฒนาชนหรือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ภายใต้การกำกับของกรมการพัฒนาชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ให้มีการพักชำระหนี้ทั้งต้นทั้งดอก ก็อยู่ในสถานการณ์นี้ ในขณะที่คนที่แบบที่ผ่านมายังขาดวินัยในตัวเองไม่ได้ส่งทั้งต้นทั้งดอก เราก็ให้โอกาสมาปรับโครงสร้างหนี้ ซึ่งเราให้โอกาสทุกอย่าง ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ สามารถจะมาลงทะเบียนเพื่อจะ ปรับโครงสร้างหนี้ได้ช่วงนี้ก็เชิญชวนนะคะ มาร่วมเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และท่านจะได้รับสิ่งที่ดีมากกว่าคำว่าโอกาสนะคะ
ขอบคุณกองทุนสนับสนุนบทบาทสตรีค่ะ ที่มอบโอกาสให้กลุ่มสตรีเราได้พัฒนาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขอบคุณมากๆค่ะ
ก็ต้องขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ให้คำแนะนำที่ออกมาดูแลเราไม่ขาด
ก็ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ที่ให้เงินก้อนนี้มาและได้สร้างเนื้อสร้างตัวในครอบครัวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เจอใครที่ถามว่า อยากจะทำนะทำไงเนี่ยแนะนำตลอดค่ะ ค่ะ อยากให้สตรีเรา มีโอกาสนะคะ
เป็นกองทุนที่ให้โอกาสจริงๆ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกับเรานะคะ